อะไรอะไรในเมืองหลวงอ่ะมันก็ดูตระการตาไปหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง อาหารการกิน หรือจะเป็นห้างสรรพสินค้าแบบนี้ ในเมืองหลวงเนี่ยเขาต้องทำให้มันใหญ่ๆแล้วก็สวยๆเปลืองไฟ อะไรประมาณอย่างเงี้ยอะไรที่คาดไม่ถึงอ่ะเจอได้ในเมืองหลวงนั่นแหละเรามันก็คนบ้านนอกเข้ามาในเมืองแบบเนี้ยก็ก็ตื่นตาตื่นใจไปหมดไม่ว่าอะไรต่อมีอะไร เขาก็เอามาไว้ในตึกได้นะอย่างสวนแบบเนี้ยมีสระน้ำด้วยนะ แถมยังมองออกไปข้างนอกเห็นไกลๆนู่นได้แบบเนี้ยมันเหมือนสวนลอยฟ้านั่นแหละมันก็อยู่ในห้างอะนะ อย่างเงี้ยมีที่นั่งให้รอ เวลาจะกินอะไรเขาก็ต้องนั่งรอคิวว่าเมื่อไรจะถึงคิวอะไรประมาณนั้นแหละเมื่อเข้าไปกินแล้วเนี่ยถึงได้รู้ว่าอ้อเพราะว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยคนถึงมาเข้าคิวต่อกินกันนี่เองอร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้รู้แต่มันต้องดูสวย
รอ
และก็ไม่ถูกเงินนักนะ งานเนี้ยเขากินกันหนึ่งจานแล้วแบ่งๆกันแบบนี้แหละอันเนี้ยข้าวมันหมดไปแล้วไงเหลือแต่หวานและอะไรต่อมีอะไรก็มาแบ่งๆกันกินแบบเนี้ยดูกระล่อยกระลิบใช่ไหมล่ะงานเนี้ยมาห้างใหญ่นะ ห้างเนี้ยเขาก็แบ่งเป็นโซนโซนนะนะโซนไหนเป็นโซนไหน มาหาดูกันเอาเองนะมันอาจจะแยกตึกกันเลยก็ว่าได้โซนที่เราไปมันเป็นโซนอาหารเกือบทั้งโซนเลยก็ลองดูกันนะถ้ามีเวลาก็แวะมาดูเรามาที่อาคารบีนี่แหละ ลองเข้าไปดูก็อลังการอยู่แหละมาหลายครั้งแล้วนะ
แต่เนี่ย
ก็เห็นสมควรว่าน่าจะมาที่นี่แหละนะครับอ๋ออย่าลืมนะสำนึกฮักบ้านเกิดซีซั่นสองเนี่ยรีบๆสมัครกันมานะต่อระยะเวลาสมัครมาแล้วนะเนี่ยใกล้จะหมดเขตเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละวันที่เท่าไรก็ลองหาดูนะลองสมัครกันดูนะได้หรือไม่ได้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาจะพิจารณาเราเองแหละลองคลิกแบบนี้หรือว่าสแกนดูนะ
เขา ก็
ละออฟาร์ม